รวมข่าวล่าสุดของหงส์แดงจากหงส์เดี่ยวไม่เดียวดายประจำเช้าวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน ข่าวเดวิด คูทยังคงเป็นข่าวใหญ่และผู้คนพูดถึงอยู่ตลอดทั้งวัน และที่หนักหนาที่สุดคือนอกจากเขาจะถูกยูฟ่าสั่งพักงานระหว่างช่วงพักเบรกทีมชาติแล้ว เขายังต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาจาก FA อีกกรณีหนึ่ง จากการแสดงความเห็นต่อเจอร์เกนคล็อปข้อกล่าวหาที่ว่านั้นก็คือ การละเมิดกฎอย่างร้ายแรง หลังจากที่เขาเรียกอดีตกุนซือหงส์แดงว่าไอ้ขี้ขลาดเยอรมัน สถานการณ์ของคูทกำลังแย่ลงเรื่อยๆ ซึ่งคาดว่าเขาจะเสียงานของเขาไป เฮฟวี่เอเลียตกำลังก้าวผ่านขั้นตอนสุดท้ายของการฟื้นฟูร่างกาย หลังจากกระดูกเท้าแตก โดยเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลชุด U21 ในวันจันทร์ แอนดี้โรเบิร์ตสันรู้สึกว่าหลายคนมองข้ามตัวเขาไปหลังจากเกมที่ไปเยือนอาร์เซนอล แต่เขาพร้อมที่จะพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าคนอื่นนั้นคิดผิด เซาท์แฮมป์ตันจะเป็นเจ้าภาพเกมแรกของเราหลังจากพักเบรกทีมชาติ และพวกเขาอาจจะต้องขาดอารอนเรมสเดลผู้รักษาประตูมือหนึ่งเนื่องจากต้องเข้ารับการผ่าตัดที่นิ้ว อเล็กซ์แมคคาร์ธีมีโอกาสจะได้ลงสนามแทน คาดว่าอาร์เนอร์สล็อตจะได้รับผู้ช่วยที่ดีอีกคนหนึ่งจากการมาถึงของโรเดริก ฟานเดอร์แฮม นักวิเคราะห์คนใหม่หลังจากที่เขาประกาศอำลาทีมเฟเยนูร์ดในช่วงพักเบรกทีมชาติ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษอย่างเป็นทางการแล้ว ขณะที่เทรนิโอนีได้ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า 19 ปีในช่วงพักเบรก จบข่าว สวัสดีครับ